เขาถูกผีอำตอนช่วงประมาณบ่ายๆอะฮะ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนกับมีผู้หญิงอ่ะ มากดเขาทั้งแขนทั้งขาเลยเขาดิ้นไม่ได้
อืม
จะอยากจะตะโกนเรียกผมก็เรียกไม่ได้
ครับ อืม
เขาเห็นผมอ่ะเดินไปเดินมาแล้วผมก็ดื่มน้ำอัดลม
อืม
แล้วก็เปิดโทรทัศน์ เขาเห็นผมนะเขาเรียกเขาตะโกน
อืม
เขาตะโกนไม่ได้เนี่ยฮะพี่ แล้วไม่ทราบว่า จะมีวิธีแก้ยังไงเพราะว่า เขาเคยโดนแบบนี้มาสองครั้งแล้ว เขาก็ห้อยพระอยู่ด้วยนะพี่
อืม ตรงนี้ที่ไป
อืม นี่แหละ
โดนจุดเดิมหรือโดนจุดอื่นๆ ต่างๆกันสองครั้ง
อ่าที่อื่นนะ
อ๋อ
สองครั้งครั้งแรกจังหวัดหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็จังหวัดหนึ่ง
แล้ว
จังหวัดติดกันเลย
อืม
ตอนกลางวันทั้งคู่เลยพี่
อืม วิธีแก้ก็คือฝากไปบอกด้วยว่าข้อหนึ่ง ไม่ว่าจะไปที่ใดก็แผ่ส่วนบุญแผ่เมตตาให้เขา นะครับ ก่อนที่จะพักก่อนที่จะนอนอะไรก็
ครับ
นะโมตัสสะ อะระหังสัมมา แล้วก็บทนี้คือบทที่พระป่าบางท่านท่านพุกสวดประจำ หลวงปู่มั่นหลวงปู่อะไรนะคือพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะครับ
ครับ
ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็แผ่อุทิศบุญให้
ครับ
สรรพจิตวิญญาณแล้วก็บอกเขาไปตรงๆว่าอย่ามาหลอกมาอำกันนะ ครับส่วนถ้าเกิดว่าโดนอำแล้วเนี่ย
อืม
มีพระก็ยังมาเนี่ย ผมก็เคยมีประสบการณ์พวกนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
มีพระก็ยังมาอึดอัดเลยหายใจไม่ออกเลย
อืม
กระดุกกระดิกแทบจะไม่ได้ สิ่งที่ควรต้องทำก็คือว่า
ครับ
ฝากไปบอกด้วยว่า คือต้องอาราธนา คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โดยเฉพาะถ้าเกิดพระสงฆ์เนี่ย
ครับ
ต้องถามว่าแฟนของคุณเนี่ย ศรัทธาในองค์ไหนมากที่สุด หลวงปู่หลวงพ่ออะไรลองอธิษฐานเชิญท่านมา
ครับ
แต่ตอนที่เราฉุกละหุกเจอผีมา
อืม
คลุกวงในกำลังเล่นงานเนี่ย
ครับ
โดยมากนะสำหรับตัวผมนะจะอัญเชิญมาทั่วๆเลยนะ มาหมดเลยอัญเชิญหมดเลย
ครับ
แต่ต้อง ถ้าเกิดคนที่ใฝ่ในธรรมหรืออะไร จะมีพระ จะมรณภาพแล้วหรือยังไม่เนี่ยจะมีพระที่ตัวเองอะนับถือมากที่สุดในชีวิตจริงไหมครับ
ครับผมใช่ฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่า
เคารพศรัทธาท่าน
ใช่เนี่ยแหละพอถึงเขาคับขันต้องเรียกท่านมา มันมีข่าวเด็กไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่เด็กผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่อายุเยอะแล้ว ไม่รู้ว่าไปนั่งเรือจะกลับประเทศหรือจะไปไหนหรือจะเดินทางไปไหนนะ
ครับ
แล้วมีพายุเข้ามาเขาบอกโอ้ตายแน่ๆเลย นึกถึงอะไรต่ออะไรก็ยังนิ่งเงียบอะไรต่ออะไรปรากฏเขานึกถึงหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ขอบุญบารมีท่านมาช่วยครับ
ครับ
ก็ สามารถป้องกันได้
อืม
ส่วนผมที่เคยเจอวิญญาณมาอำจะมาทำร้ายเนี่ย ก็เห็นพอลืมตาเนี่ยเห็นยืนอยู่อาการเดียวกับแฟนคุณเลยครับ คืออ้าปากพูดไม่ได้ครับผม
ครับ
แต่ก็
ทั้งที่เห็นอีกคนหนึ่งนะพี่นะเห็นอีกคนหนึ่งเดินไปเดินมาแล้วตอนบ่ายๆด้วยนะผมก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร
ใช่
พอเขาเหมือนกับว่าโดนถูกเลิกอำแล้วเนี่ย
อืม
เขาแบบ เหนื่อยมากแล้วเขาก็ตาเหลือกเลยมาเล่าให้ผมฟังบอกพี่หนูตะโกนเรียกพี่แรงดังมากแล้วทำไมพี่ไม่ได้ยินเหรออะไรโอ้มาพานผมอีกนะ
อืม
อืมผมก็งงจริงว่าเอ๊ะอะไรผมทั้งที่ผมก็เห็นเหมือนเขานอนเฉยๆอ่ะ
อืม
ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาแต่อันเนี้ย เป็นอย่างนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้
อืม
พี่
ก็ ของผมนั่นเคยโดนอำแล้วก็ พยายามเอาตัวรอดเอาตัวให้ออกหลุด ไม่หลุดนะครับ เล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับ
อ๋อ
สุดท้ายผมก็นึกถึงหลวงปู่สดวัดปากน้ำ ท่านมาเลยนะครับ มาแล้วก็ เหมือนจัดการพวกมันเนี่ย นะ แล้วหลังจากนั้นก็
อืม
หลับสบาย
แต่อันนี้นะพี่โชคผมไม่ได้ท้าทายนะแต่ผมอ่ะไม่เคยเจอนะ แบบนี้ผมไม่เคยเจอ
อืม
ไม่ทราบว่าเอ๊ะหรือจิตผมแข็งหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ผมคิดว่าผมไม่กลัวพวกเขาอ่ะ บางครั้งก็แบบว่าเวลาไปนอนที่วัดหรืออะไรเงี้ยนะ
อืม ครับ
มีเสียงกุกกักกุกกักอะไรเงี้ยเหมือนกันแต่ผมก็รู้สึกว่าเอออาจจะเป็นเขาแต่เขาคงมากวนเฉยๆอ่ะแต่ผมไม่ได้เคยเห็นแบบ ผามพามอะไรต่อหน้าอะไรเงี้ยไม่มีไม่เคยเจอ
อืม
เคยเจอแต่แบบเฉียดเฉียดอันนี้มีเรื่องเล่าค่าเวลาอีกนิดหนึ่งพี่เดี๋ยวขอค่าเวลาด้วย
ครับ
อันนี้ผมเคยไปเขื่อนจังหวัดหนึ่งนะเป็นบ้านพักราชการที่ว่า ให้กลุ่มพวกราชการไปพักได้
อืม
แล้วทีนี้พวกผมอ่ะ คือตอนนั้นไปสัมมนาต่างจังหวัด แล้วก็ ผมมาคุยกับเพื่อนๆไว้ว่าเดี๋ยวไปถึงที่นั่นเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำบนเขื่อนเลยนะบนสันเขื่อนเลยนะเออ พวกสองสามคนก็บอกว่าไปไปเดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำกัน เฮ้ยสัญญานะเว้ยเอา
อืม
ทุกคนก็สัญญากันสามสี่คนนี่แหละ
อืม
แล้วทีนี้ มีพี่อยู่คนหนึ่งเขาบอกเฮ้ยถ้าจะเล่นน้ำอ่ะเอาเสื้อชูชีพไปผมเอาเสื้อชูชีพมา10 กว่าตัวผมว่าโอเค แล้วพอไปถึงที่นั่นพวกเพื่อนๆก็เล่นเล่นบอลกัน เหลือแต่ผมเนี่ยที่ผมไม่ชอบเล่นกีฬาบอลนะ ผมก็ยืนดูแล้วก็รอพวกเขาเนี่ยเอ้ยเมื่อไหร่จะมาเล่นอ่ะมันก็ไม่เล่นสักทีมันก็เออเออไปเล่นก่อน แต่พี่รู้ไหมบรรยากาศที่จะไปเล่นนี่นะ น้ำนี่นะออกเขียวๆนิ่งๆเงียบๆเลยแล้วก็มีเป็นโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะแบบเหล็กอยู่อะ แล้วไอ้สนามบอลก็อยู่อีกมุมหนึ่ง แล้วมันจะมีเป็นคันดินขึ้นมาคือบังไม่ให้พวกเพื่อนเห็นน่ะผมก็เดินเดินมาตรงริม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 น้ำอ่ะ
อืม
ซึ่งอยู่บนเขื่อนด้วย น้ำก็เงียบเขียวเลยแต่ผมมาใส่เสื้อชูชีพไปลืมเล่าไปผมก็ใส่เสื้อชูชีพไป ผมก็ไม่รู้เลือดบ้าหรือเปล่าหรือว่าโดนเขาดลจิตดลใจให้ผมจะเล่นน้ำหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ผมนึกในใจว่าผมพูดไปแล้วว่าผมจะเล่น
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็ขอเล่นสักนิดหนึ่งก็ยังดีนิดเดียวแล้วผมก็จะขึ้นเลย แต่พอสักแป๊บหนึ่ง มันมีไอเนี่ยเพื่อนก็เตะบอลลอยมาเลยตุ้มลงน้ำ แล้วทีนี้เขามีไม้ไผ่อะพี่ ไม้ไผ่นี่ยาวมากเลยประมาณ7-8 เมตรน่ะต่อกันสองทอดอ่ะ
อืม อืม
สำหรับเอามาเขี่ยบอล ผมก็ช่วยเขี่ยให้พวกมันพวกมันก็มาเขี่ยเขี่ยเสร็จแล้วมันก็ไม่มาเล่นน้ำมันก็ไปต่อมันก็ไปเตะบอลอีกมุมหนึ่ง ทีนี้ก็เหลือแต่ผมว่าอ้าว ยังไงตัดปัญหาแล้วกัน ผมลงไปแช่ในน้ำลงไปแล้วก็ขึ้นเลยดีกว่าถือว่าเราได้เล่นน้ำแล้วตามคำพูดของเรา แล้วทีนี้ก่อนที่ผมจะลงน้ำอะพี่ ได้ยินเสียงเหมือนกับ ผมก็ไม่ได้ว่าเขานะว่าเป็นเหมือนอะไรนะ มันดังตุ๋มแบบฉุมเลยแบบเหมือนกับ มีอะไรที่แบบว่า มองอยู่แล้วพลุ้มลงไปพี่น้ำนี่ก็เพิ่มกว้างเลย ไม่รู้เป็นตัวอะไรหรือว่าเป็นตัว อันนี้ไม่ได้ว่าเขาเป็นตัวเงินตัวทองป่ะนะหรือว่าตัวนั้นอยู่แล้วก็ฟุบ ดำน้ำลงไป แต่เขากระจายวงน้ำกว้างเลย ผมก็เอ้าลงเลยผมก็ลงลงเสร็จขึ้นเลย เออ น้ำนี่นะพี่ลึกมากเลยแต่ผมไม่สนใจอะผมถือว่าผมลงไปแล้วแล้วผมก็รีบขึ้นเลย ประมาณ5 วินาทีได้ผมลงไปแช่แล้วก็ขึ้นมาเลย ถือว่าผมเล่นแล้วก็จบถือว่าปิดจ็อบไปแล้วพี่เรื่องนี้
อืม
นั่นแหละฮะอืม
ครับ
นี่ก็เล่าสู่กันฟังแล้วพี่คิดว่า อ่า สิ่งที่ กระเพื่อมหรือทำให้น้ำเนี่ย มีเสียงดังนั่นนะพี่คิดว่าอะไรอะ
อืม
ผมปรึกษากับคนที่พอรู้เรื่องผีนะ เขาบอกว่าน่าจะเป็นผีพายพี่ว่าเป็นไปได้ไหม
คงพายอยู่แล้วสู้แรงไม่ไหวโดนคลื่นมาพัดเป็นอยู่ใต้ท้องทะเล ตอนแรกก็จะไม่เป็นผีตอนนี้พอ
อืม
สู้ไม่ไหวปุ๊บตายก็ตาย
พายก็ อืม
พูดเล่นนะครับ
พาย ฮ่าไม่เป็นไรพี่ผมฟังพี่มาตลอดเลย อ่า นั่นแหละเรื่องก็เล่าสู่กันฟังเนี่ย อืม
พูด
อ่าแล้ว
พูดถึงเรื่องผีอำเนี่ยแฟนผมที่ว่าเจอหนักๆนะ
แล้ว ครับ
อยู่ ประมาณสัก6 โมงเย็นนี่แหละ โพเพฝนก็ตกด้วยนะเขานอนเป เขานอนเปอยู่ข้างล่าง เปต้นมะม่วงผูกต้นมะม่วงแล้วนอนเล่นนอนเล่นอยู่กับพี่สาวเขายังไม่ได้หลับนะ แล้ววันนั้นฝนมันกำลังจะตกอ่ะ
ครับ
พี่สาวเขาก็เลยไปเก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรแฟนผมเขาก็นอนเล่นฝนกำลังจะตก ช่วงที่แบบว่าลมมันพัดมาแรงๆอ่ะ แฟนผมเล่าให้ฟังว่าที่ลมมันพัดมาวุบเหมือนมันมาเข้าตัวแฟนผมอ่ะปุ๊บเข้าแล้ว เขาลุกไม่ได้เลยขยับไม่ได้ เออ ลืมตาอยู่นะตานี่ลืมอยู่เลย เออแล้วเขาก็เรียก พี่สาวเขาเรียก พี่สาวเขาก็ไม่ได้ยินเขาก็ตะโกนอยู่นั่นแหละเป็นโอ้โหเป็น นานอ่ะจนกว่าพี่ชายคนกลับมาจากทำงานอ่ะ เขามาเห็นฝนก็ตกแล้วนะ เขามาเห็นในแฟนผมนอนอยู่เปลเนี่ย เขาก็มาเรียกแฟนผมว่ามานอนตากฝนทำไม ทำไมไม่เข้าบ้าน แฟนผมก็ตะโกนสุดเสียงเลยนะช่วยด้วยช่วยด้วย แต่ว่ามันไม่ออกปากอ่ะมันก็พูดในใจอ่ะ อืม พี่ตาเขาก็ลืมเหลียกตาไปลอกแรกลอกแรกเนี่ย พี่ชายเขาก็ตะโกนเรียกเขาก็บอกทำไมไม่เข้าบ้านมานอนตากฝนทำไมอ่ะ แฟนผมเขาก็พูดไม่ได้เขาก็ขยับตัวไม่ได้ ทีนี้เขาก็ ไอพี่ชายเขาก็เลยสงสัยนะว่าไปนอนตากฝนมันก็ลืมตาอยู่เมื่อนอนตากฝนเขาก็เลยไปเขย่าเป เขย่าเปเขย่าอะไร ก็ไม่ออกอ่ะมันก็ทับอยู่งั้นอ่ะเหมือนมีวิญญาณมาทับอยู่ไม่ให้เราขยับได้อะครับ
อืม
แต่ทุกคนจนแบบว่า ตา ตาแก่ที่อยู่ข้างบนบ้านเนี่ย เขาก็ตะโกนลงมาว่าผีอำมาเลยสิ แค่นั้นแหละแบบ ไอ้นี่ผีตัวนี้ก็ออกไปเลย มันก็ลุกขึ้นมาโอ้มันบอกว่าเกือบชั่วโมงอ่ะเกือบจะ แบบจนมันเหนื่อยหมดแล้วมันดิ้นจนมันเหนื่อยขยับตัวไม่ได้ แต่เหมือนไอ้ ตาแก่เนี่ยแกจะเป็นแบบคน มีคาถามีอะไรอ่ะแกตะโกนแค่นั้นผีมันรีบออกจากร่างเลย
ยัง ครับครับ
เรื่องนี้แท้ ผมว่า พวกนี้มันน่าจะมันมาได้ทุกเวลาครับผมว่า
แล้วผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าเขาจะเข้าได้ยังไงและเขาสามารถเลือกคนได้ไหมหรือคนที่เขาจะเข้าเนี่ยจะจิตอ่อนช่วงเวลานั้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะ แต่อย่างผมเจอกับตัวเองนี่ผมก็นอนอยู่ในรถนี่ธรรมดานะนอนอย่างนี้นะครับ ไม่ได้คิดอะไรนะ เขาก็จะขึ้นมาทับตัวเราเลยนะมันขึ้นมาเป็นโผล่หน้ามาเลยอย่างของผมเห็นเนี่ย เห็นหน้าขึ้นมาทับ ขึ้นมาจะทับเราเราก็ ถีบถีบมันลงไปมันก็ไม่ เหมือนเราถีบอากาศอะยันอากาศอะเออ มันก็เข้ามาทับ
ครับ
เข้ามาเหมือนจะมันจะเข้ามาร่างผมอะ เออที่ผมเห็นนะ จะเข้ามาร่างผมไม่ได้จนผมแบบ
หน้าหน้าตัวเขานี่เหมือนคนปกติไหมพี่
โอ้นาน หน้ามันจะแบบดำครับดำหน้าดำแบบ
อืม
แล้วมันก็แสยะยิ้มแบบ ยังไงอ่ะเหมือนยิ้มเยาะเย้ยอ่ะ
เออเหมือนยิ้มเยอะแยะ
เหมือนยิ้มเยาะเย้ยเราอ่ะเออเหมือนมัน เพราะว่าผมจะไปนอนตรงนี้บ่อย จนทุกวันนี้ผมไม่ไปนอนแล้วผมจะเข้าปั๊มอย่างเดียวเลย ผมจะรอลงของประมาณตีสี่ไงผม ถ้าขึ้นของเร็วผมก็จะออกมานอนรอเวลาเงี้ย เนี่ยมันเข้ามามัน ธรรมดาผมจะปิดกระจกปิดอะไร ปิดประตูรถไว้หมดเลยนะ แต่นี่มันขึ้นมาเลยขึ้นมาในรถทั้งในรถ
ไม่รู้นะเพราะ ผมไม่เคยโดนอำไงผมก็เลยไม่รู้ ก็ไม่อยากจะท้าทายแต่ก็เอ๊ะไม่น่า
ในรถนี่
นั่นแหละผมฟังมามีแต่คนก็บอกว่าก็เคยโดนอำแล้วก็ขยับตัวไม่ได้ ใช่ไหมที่พี่โดนแต่ของพี่นี่ยันยันเข้าไปก่อนได้นะแต่แฟนพี่นี่โดนไปชั่วโมงนี่ผมว่านานนะเออแฟนของผมนี่โดนประมาณ5
ใช่ครับ
นาทีเนี่ย เขาบอกว่านานมากหายใจแทบไม่ออกแทบจะแบบ
อืม
เขาคิดว่าเขาเป็นโรคไหลตายเลยเขากลัว
อืม
คือผมยังโอ้โหแล้วของแฟนพี่ตั้งเกือบชั่วโมงนี่ก็โอ้โหหนักนะนะ
อย่าง อย่างแฟนผมนี่จนฝนตกจนเปียกหมดอะเขานอนอยู่นะจนพี่คนเขากลับมาจากทำงานนะเขามาเจอเขาถึงเรียกให้เข้าบ้าน แต่มันก็ขยับตัวไม่ได้อยู่ดีอะ มันคงกะเอาแบบ จังๆเลยแหละผมว่านะ
แม้กระทั่งแฟนผมพี่คิดดูเขาห้อยพระอยู่นะพระก็ไม่ใช่ของผมนี่ก็เป็นคนที่เล่นวัตถุมงคลพอสมควรนะแล้วพระเขานี่ของแท้ด้วยนะแล้วก็ดังด้วยนะ ชื่อดังด้วยทำไมอ่ะ เออหรือว่าไม่ได้ชาร์จแบต เออใช่ไหมไม่ได้ชาร์จแบตถ้าอย่างของผมนี่เวลาไปไหนอะไรเงี้ยหรือช่วงเย็นอะไรทำวัดเย็นอะไรด้วยแต่ของเขาก็จะห้อยเอาไว้อย่างนั้นน่ะ ห้อยเอาไว้ไปไหนก็ไปไหนแต่ว่าไม่ได้เข้าโบสถ์ไม่ได้มาทำวัดไม่ได้เวลา พิธีปลุกเสกของเกจิอาจารย์อะไรต่างๆก็ไม่ได้ใส่กล่อง หรือผูกสายสิญจน์อะไรไปอันนี้เขาไม่ได้ทำอะนะ แต่ของผมเนี่ยผมจะชาร์จแบตบ่อยเป็นช่วงเลย นั่นนะฮะ
แต่ของผมนี่ก่อนจะออกจากบ้านนี่ผมจะท่องคาถาอาราธนานะอัญเชิญพระทุกครั้งอ่ะ
ครับ
มันมีคาถาอาราธนาพระอยู่อัญเชิญพระอะ
ก็ ของพี่ใช้บทยังไง
ของผมพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานัง
อืม
พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม นี่ครับผมจะท่อง
โอ้บทเดียว กับผมเลยบทเดียวกับผม
ครับ
แล้วของผมนี่จะตามด้วย เวลาจะสวม ก็จะตามด้วยโอมพระพิรวมสวมพระพิรอด แล้วเวลาถอดก็โอมพระพิรอดถอดพระพิรวม
อืม
เอออันนี้หลวงปู่หลุยวัดลาดบัวขาวนะท่านให้ไว้
อ๋อครับ
นั่นแหละก็เวลาโอมพระพิรวมสวมพระพิรอดนี่ตอนสวม แล้วเวลาจะถอดท่านออกก็ ท่องย้อน ฟึบออกนี่ นั่นนะเออนะพุทธังรัตนังธรรมังรัตนังสังฆังรัตนังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมโอ้บทเดียวกับผมเลย นั่นแหละพี่ผมก็ใช้บทนี้เหมือนกัน นั่นนะฮะ
นั่นแหละผมขนาดพระผมอยู่ในคอวันนั้นอ่ะมันยังเข้ามาอำผมได้อะพี่คิดว่า
แต่ว่า อืมนั่นน่ะสิผมก็งงกันแต่ของผม ผมก็ไม่ใช่ว่า อะไรนะแต่ก็ ผมก็จะมี พี่พยนต์อะไรเงี้ยผมก็จะมีเหน็บไปด้วยนะเวลาผมไปเที่ยว ต่างจังหวัดหรือไปเดินไปเข้าป่าไปเที่ยวอันเนี้ยธรรมชาติอะไรเงี้ยผมก็จะเหน็บพี่พยนต์ไปด้วย
อืม
แล้วก็ลูกสะกดอะไรเงี้ยอะไรผมก็จะมีไว้
อ๋อ
ตะกงตะกรุดอะไรเงี้ยก็มีไว้เหมือนกัน ผมก็จะมีพอสมควร
โอ้แสดงว่า
อืม
พี่นี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าพอดีพอดีอ่ะพี่ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าพอดีพอดี
อืม
อืม นั่นน่ะ แต่ผมก็งงว่าเอ๊ะของแฟนผมนี่ก็แท้นะ <laughs> แต่ทำไมท่านเขายังอำได้นะ
อืม
ไม่น่าเชื่อหรือว่าไม่ได้ชาร์จแบตแบตอ่อนนะ
อืม
นะพี่นะ อ่า นี่แหละแหมพี่โชคนั่งยิ้มมานะ
คุณพล ถึงจุดหมายหรือยัง
ครับ อ๋อถึงแล้วครับ
พร้อมเล่าแล้วบอกด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เออ นี่พี่เอวันมี